ไอ้2ตัวนี้มันคือรถสายไอเทมที่แจกฟรีนะครับ แล้วบอกเลยว่า skill เนี่ยโคตรโหดเลยนะ แต่ผมเนี่ยถูกใจตัวซ้ายนี่เป็นพิเศษครับ แล้วทำไมมันยืนนิ่งจังเลย มันแจกฟรีอยู่ตรงนี้นะครับ Zhou Yu is here นะครับ กดเข้าไปเลยได้เลยนะตรงนี้ ก็ไม่มีอะไรครับ แค่เล่นตามภารกิจตาม quest เล่นให้ครบก็ได้ถาวรมาแล้วครับ ไม่ยากเลยครับ เรามาดูหน้าตาของน้องโจยูกันครับ น่ารักเลยทีเดียวครับ ส่วน skill นะ ถ้าดูตรงนี้ก็จะงงเหมือนเดิมครับ ผมเลยทำสรุปมาให้ดู มาเริ่มที่กล้วยกับเมฆก่อนครับ ถ้าเราเก็บได้2อันนี้นะ เราจะไม่ได้กล้วยกับเมฆครับ แต่เราจะได้ระเบิดกับดักมาแทนครับ ดูเก็บไอเทมนะครับ เก็บไอเทมได้ระเบิดกับดักครับ และถ้าเราวางไปคนที่โดนกับดักของเราก็จะลอยแบบนี้ครับ เก็บไอเทมได้ระเบิดกับดักครับ มันถูกเปลี่ยนมาจากกล้วยกับเมฆ ต่อมานะครับ เรามาดูครับ ถ้าเราวางโดรนนะ เราจะมีโอกาสสูงได้ไนตัสมาใช้ครับ นี่นะผมวางปุ๊บ วางโดรนได้ไนตัสมาใช้ครับ โอกาสสูงนะ ต่อมาครับ พอเรามีไนตัสแล้ว ถ้าเราใช้ไนตัสเราจะได้โล่อันต้าครับ ดูนะครับ ผมมีไนตัสผมกดใช้ได้โล่อันต้าทันที เป็นโอกาสสูงเช่นเดียวกัน ต่อไปโล่อันต้านะ ถ้าเรามาบล็อกสำเร็จนะ โอกาส 100% ครับ ที่จะได้ระเบิดกับดัก ใช้งานอยู่มันบล็อกปุ๊บ ได้ระเบิดกับดัก ก็คือจะวนกันไปอย่างนี้เลยนะครับ 3 ไอเทมนี้วนกันไปเรื่อยๆเลยนะ แล้วเรามาดูในส่วนที่เหลือครับ อีก2ไอเทมที่เหลือนะ คือ missile กับระเบิดน้ำ ถ้าเราเอาไปยิงโดนนะ เราก็จะมีโอกาสสูงได้ไนตัสหรือแม่เหล็ก และทั้งไนตัสกับแม่เหล็กเนี่ย ถ้าเราใช้นะ ก็มีโอกาสสูงจะได้โล่อันต้า แล้วก็กลับมาวนในไอเทม 3 อันนี้เหมือนเดิม ซึ่งดีมากเลยนะครับ รถไอเทมที่ดีเนี่ย คือรถที่เราสามารถมีไอเทมใช้ได้ตลอดเวลา โดยไม่ต้องรอเก็บกล่องไอเทม ซึ่งคันนี้ตอบโจทย์มากที่สุดเลยครับ ผมถึงบอกว่าคันนี้มันดีมากจริงๆครับสำหรับสายฟรี skill เนี่ยดีกว่ารถเติมเงินบางคันซะอีกครับ สำหรับผมนะ ผมว่ารถคันนี้จะเป็นรถสายนำที่โหดมากเลยนะ เพราะว่าอะไร ถ้าเราได้นำขึ้นที่1นะ เราจะมีโอกาสอะไรบ้าง ได้โล่ ได้กล้วย ได้เมฆ ซึ่งไอ้กล้วยกับเมฆเนี่ยมันถูกเปลี่ยนเป็นระเบิดใช่ไหมล่ะ มันก็จะไปวางให้คนข้างหลังโดนระเบิดเรา แล้วไอ้ระเบิดเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนเป็นไนตัสแล้วเปลี่ยนเป็นโล่อันต้าได้อีก มันก็เลยยิ่งทำให้รถคันนี้นำได้โหดมากนะ ถ้าเล่นดีๆเนี่ย เอ้ย แต่มันก็คงไม่ได้ขึ้นง่ายๆหรอก มันก็จะโดนอะไรอย่างนี้แหละ แต่ถ้าแบบเล่นเป็นทีมแล้วเพื่อนกันให้เราดีๆนะ ผมว่าคันเนี้ย เป็นรถนำที่โหดมากเลยล่ะ แต่นี่เล่นเดี่ยวก็จะโม่ซัวนิดนึงนะ <laughs> เอ้ยยะ เบรกสักหน่อย นะโลอันต้าคือชิวๆเลยมีได้ใช้แน่ แต่มันจะยากตรงที่ไอ้ระเบิดที่เราวางอ่ะต้องวางให้โดน มันถึงจะได้ไนตัสแล้วก็ได้โลอันต้าไง ถ้าวางไม่โดนก็จบเสียของ เอ้ยโดนขโมยไอเทม อุ้ย มีไซเรนด้วยเหรอ อ๋อ super item แล้วมั้งงงเลย งงเลยฮะ เนี่ยถ้าขึ้นนำอย่างนี้นะบอกเลยโหดแน่นอนคันนี้ แต่วางไม่โดนถ้าวางไม่โดนมันก็ไม่ได้ในตันไง ต้องวางให้แม่นๆอ่ะ ในตัสโล่สวยครับได้ในตัสก็ได้โล่ก็จบแล้วฮะ สวยงามครับผมไม่ผิดคาดจริงๆครับเป็นรถนำที่ดีจริงๆฮะคันนี้ มาอีกสักตาอีกสักตา เทคนิคการเล่นนะคือผมว่าพยายามวางไอ้กับดักนั้นให้มันโดนอ่ะเราจะได้ในตัสแล้วก็มีโล่ไง พยายามวางให้โดนแค่นั้นเลยนำแล้วก็วางให้โดนแล้วก็ดองโล่ไว้ได้เลย ก็คือต้องรีบขึ้นนำอ่ะเพื่อให้มันแบบ ได้โล่ได้กล้วยได้เมฆอ่ะ เอ้ยโดนแน่นอนเรียบร้อย วางโดนไหมขอโดนหน่อย ไม่โดนใครก็จบอย่างเงี้ยไม่ได้อะไรใช้ แล้วผมปาดขวาแย่งเอ้ย ไม่ได้ โดนไป ไม่โดนก็อด <laughs> วางไม่โดนนี่คือจบเลยนะไม่ได้ในตัดแล้วก็ไม่ได้โลอันต้า ยากอยู่เอ้ยโอ้โหมือผมไวอะครับพอดีมือไวอะครับ โดนดิทางแคบนี้ต้องโดนสักคนนะ ไม่โดนว่ะ เขาหลบกันเก่งจริงๆฮะ วางทางแคบอย่างนั้นยังไม่มีใครโดนเลย เรียบร้อยแล้วผมหมดก๊อกอะ รอบ3แล้วผมปาดขวา จะเข้าเส้นอยู่แล้วยังวางใครไม่โดนเลยครับระเบิด แล้วเอามาทำไมเนี่ยไอ้แมงน้ำแดง เรียบร้อยหมดก๊อกโดน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยอุ้ยบล็อกโอ้โหน้อง PANDA บล็อก ยังไงขอโล่สักหน่อยเฮ้ยอะไรอ่ะทำไมไม่ได้ไอเทมอ่ะ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  โคตรมั่วซั่วเลย <laughs> ตอนนี้โคตรมั่วซั่วเลย <laughs> ก็ถือว่า เป็นรถนำที่ดีครับสำหรับสายฟรีใช้ได้ดีเลยแหละครับ พลาดไม่ได้นะสำหรับคันนี้